เอ้า เกิดอะไรขึ้นข้างหลัง อะไรอยู่ค่ะ ได้ค่ะได้ มาหม้อดินเราพี่สุ ขอดูขอดู
ถ้ามันมีแรงดัน
บ่ คาเฟอีนบ่เปลี่ยนดอก
ต่ำกว่านี้ถ้าเฮาวางพื้น
จะดีฟจะ
ร้านนี้ซื้อได้กว่าค่ะร้าน
สินำไปหยัง
ไปบ่หรือสิไประเบิด
น้ำไฟ ร้านเพิ่นบรรยากาศดี
อืม
นั่งห้อยขาจิบกาแฟโอ้
ไปบอกเพิ่นเพิ่นสิไป
เออ ขนไปแวะก่อนไหมล่ะก่อนกลับเดี๋ยวพาไป
บ่ได้เมื่อง่ายค่ะกันรุ่นนี้ฮะกินกาแฟแกงขาต้องแตงต้องแตง
เอ อ เด็กมากก็เอาเบียร์บุญมากิน
เบิ่งวิวภูเขาสิ
ขณะนี้นะคะลุงหวังจะทำสูตรกาแฟใหม่ค่ะ สูตรกาแฟสูตรใหม่เราเพิ่งนึกกันได้ตอนเมื่อกี้นี่เอง นึกได้เมื่อกี้นะคะว่า กาแฟน้ำมะพร้าวนะคะ ก็คือมะพร้าวแล้วก็กาแฟ ก็ลุงหวังว่าจะใส่น้ำแข็งไปสักหน่อยนึงก่อน ลุงหวังใส่กาแฟใส่น้ำแข็งไปสักหน่อยนึงก่อนใช่ไหม เนี่ยลุงหวังได้สูตรมาใหม่นะ สูตรคิดกันเมื่อกี้นี่นะคะ ใส่น้ำแข็งไปนิดนึงแล้วก็เทกาแฟใส่เข้าไปในมะพร้าวเลยเนาะ ขายอะไรเท่าไหร่เดี๋ยวให้ลุงหวังคิดราคานะคะ เดี๋ยว บอกว่าถ้าใครจะมากินนี่ก็ กาแฟมะพร้าวน้ำหอมนะคะ เทลงเลยนะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ อยู่ข้างล่าง เต็มเลยไหมลุงหวังโอ้นี่เต็มเลย เดี๋ยวเราจะชิมดูนะคะว่า แก้วนี้เท่าไหร่ลุงหวัง ถ้าขาย100 50 บาทไม่พอนะ50 บาทไม่พอค่ามะพร้าว
60 บาท ไม่ได้เก็บเลยเนาะ
เป็นร้อยนะนี่อุ้ยถ้าเสิร์ฟอย่างนี้ต้องเป็นร้อยอยู่แล้วนี่ สุดยอดมากเลย เก๋ไหม กาแฟน้ำมะพร้าวนะคะ โอ้สุดยอดมากลุงหวังเอามาชิมดูสิ
ครับ
เอาหลอดมาชิมดู
อันนี้ของ
อร่อยนะคะ อร่อยไปอีกแบบนึง พี่ลุงมาชิมดู กาแฟน้ำมะพร้าว กาแฟน้ำมะพร้าวนะคะ
ย่านติดโควิดน้ำผม
เอาสิโอ้ยวางสั่นสิเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยว
สูตรใหม่นะคะ กาแฟน้ำมะพร้าว
Anaerobic เพื่อ anaerobic ไปบ่มในถังแล้วเขาก็อยากได้กินหยังเขาก็ อาจจะเป็นใบเตยหรือผลไม้หยังเขาก็หาใส่นะครับ แล้วแต่ผู้มักสิเลือกกินได้นะ
Anaerobic ก็คือบ่มีออกซิเจนเนาะ
บ่ครับไอออกซิเจนเข้าบ่ได้แต่ออกซิเจนออกได้
ถูกบ่
อากาศออกได้แต่อากาศเข้าบ่ได้ มันจะบ่
Anaerobic ก็คือไม่มีออกซิเจน
anaerobic
ไม่เติมออกซิเจน
บ่มี
มันจะบ่เกิดไอ้
ไม่เติม ไม่
เกิดหยังบ่เกิด
เอา ดึงออกซิเจนดึงออก
อ๋อดึง
เราก็บ่ได้ใส่เครื่องหยังซอยนะครับ
แอนบ่ใส่
คือว่าเพิ่นจะดันแก๊สออกของเพิ่นเอง
เป็นอย่างคือเอิ้นว่า yellow เพราะว่าเราเก็บเมล็ดเชอร์รี่ที่เป็นสีออกเหลืองๆอืม
เหลืองครับ ครับผม มัน เราก็มาคัดนะตัวเชอร์รี่เราก็ออก
สีแดง
แล้วเชอร์รี่ก็จะมาเป็นพวกนี้
บ่แดงเขาก็เอาออกนะจ๊ะ
แต่ถ้าจะไปตากเลยนี่คือ มันก็จะ
เอาหน่วยเฮิมมันบ่
ครับผมกาแฟ
ไม่ใช่หน่วยแดง ไม่ใช่แดงจัดเป็นหน่วย
ตัวนี้คือ
เออหน่วยเฮิมเฮิม
คาเฟอีนอาจจะ
ทำ
เฮิมเฮิม
ถ้าเป็นโรบัสต้าจะสีชมพูบ่
จ้ะออกส้ม
มันสิมีเหลืองชมพูส้มส้มส้มอ่ะมันบ่เชิง
ออกเหลือง แล้วก็
ส้มส้มส้ม
บางที่ก็
มันบ่เชิงว่าเป็นแดงมันสิออก
นี่ครับ
ส้มนะ
ส้มส้มแมนค่ะ
แต่พวกนี้ก็คือมันจะเป็นเขียวเนี่ยเขียวอาจจะบ้านเหลืองครับ
อืม ดอยดูยังไง
ก็มันสีมันจะขาวครับอาจารย์
ถ้าสีขาวนี่ก็คือแสดงว่าเม็ดตอนที่เราเก็บมา
เม็ดเขียวครับ มันเขียวครับ
มันเขียวใช่ไหมเออ
ครับผม คือเม็ดเขียวครับ
โอเค
ครับ เราก็เลยนี่แหละปัญหาเราก็เลยแยกเป็น process อีก process หนึ่งคือ yellow นะครับ
yellow
ไอจะเป็นคอพวกคออ่อนเขาชอบพวกสาวๆพวกออฟฟิศประมาณนั้นครับ พวกกินกาแฟดูๆนะครับ
<laughs> พวกกินกาแฟเมิดเมื่อ
เดี๋ยวนะ
ครับ
เพราะมันบ่สุกนี่มันก็สิได้คาเฟอีนหน่อยบ่
นั่นแหละครับ กินกาแฟดูมันก็
เราไปมักอีกเราไปมักอีกคาเฟอีนก็ยิ่งลดลงไปอีก
แม่นบ่
ห้องกับไปหมักแต่งกิน
ไปมักลงใส่กินใส่หยังอีก
ตัวนี้
แสดงว่าความหวานก็ได้บ่หลาย
แต่ว่ากิน บ่หลายบ่หลายเพราะว่าเขาไปแม่น
เพราะว่ามันยังบ่สุก
อ๋อบอก อาจารย์ครับ เดี๋ยวผมขอ มุมถ่ายรูปเอามุมไหนนี้นะครับ
เอาถ่ายรูปอันไหน
ไปเดี๋ยวห้องมาถือเอาเลย